สวัสดีครับ AIS Play และ GMM 25 ครับนำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับเกมนัดที่ 2 ของฤดูกาลวันนี้มาที่อบจ.ขอนแก่นครับชมเกมระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของพีทีประจวบนะครับ
นี้ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบ 3-4-1-2 นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับวันนี้ PT ประจวบ FC มาในระบบ 3-4-3 นะครับ
เอาละครับนับถอยหลังครับเกมระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดกับพีทีประจวบกำลังจะเริ่มต้นครับ ประจวบทีมเยือนครับเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเกมครับบุกจากขวาไปซ้ายขณะที่เจ้าถิ่นขอนแก่นยูไนเต็ดครับอยู่ในเสื้อสีแดงเกงสีดำนะครับ ปานเดชาโอ้โหเล่นชิงกันสวยครับแล้วขึ้นมาบอลจังหวะเดียวครับเบิ้ลลูกนี้บอลติดน้ำหรือเปล่านั่นแหละครับยังไม่ออกตามไปเก็บได้ครับสวิตวิ่งสอดมาสวยแล้วในกรอบเขตโทษมีคนเดียวแต่ว่าหักมาแล้วเนี่ยไม่ผ่านทางด้านของอนันต์แล้วยิงไกลลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบอีกครับแล้วแทบจะหลุดออกข้างไปเลยครับลูกยิงไกลของยาเซียอิสลามี สารัตเข้ามาตรงกลางตาอัวเล่นกับวิลเลนโมต้ากระดกมาให้กับตาอัวเข้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะยิงตรงนี้โอ้โหบอลหลุดกรอบออกไปครับ ลูกยิงของสุรราชรอสโตหรือว่าตาอัว
โอ้จังหวะนี้นี่ต้องชมคนนี้แหละครับจิรวัตรวังทัพพันธ์ครับออกมาปิดมุมได้เร็วนะครับกระดกสวยแล้วจังหวะนี้แต่ว่าเจ้าตัวเลือกเสาแรกครับแต่ว่าโดนปิดมุมหมดแล้วนะครับ คือจริงๆจังหวะนี้เนี่ยเอี้ยวตัวยิงเสาสองแต่ว่าออกมาเร็วครับจิรวัตรต้องชื่นชมเลยครับจังหวะนี้
คอนเนคชั่นบราซิเลียนครับ ไปครับอิซันเมโลพักอกตรงนี้ก็โดนสไลด์แย่งมาได้แล้วครับเมทีเข้ากลางมาวิลเลนโมต้าแต่ลอดขาได้สวยหลบ1หลบ2แล้วพามาเองแล้วครับวิลเลนโมต้ามีเพื่อนล้มลงไปพามาเองแล้วยิงซ้ายตรงนี้เบาเกินไปครับ ลูกยิงไกลของวิลเลนโมต้า เกมดำเนินต่อ ทุ่มมาได้ แต่ว่าพลิกไม่ได้แต่ว่ายังตามเก็บได้แล้วจ่ายต่อมาตรงนี้เข้าซ้ายแล้วได้ยิงบอลแฉลบ1-0ครับขอนแก่นแต่ขึ้นนำแต่มีสัญญาณจากผู้ตัดสินก่อนนะโอ้โห
ซันเมโลครับดีใจไปแล้วแต่ว่านี่ครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงครับเดี๋ยวต้องมาเช็ค VAR ไม่เป็นไรครับไม่ต้องใจเย็นๆครับผู้ตัดสินบอกเดี๋ยวมีเช็คแน่นอนครับทุกลูกครับ
ใช่ครับ ออโต้อยู่แล้วครับโอ้ให้ก็ชัดเจนครับ
โอ้โห น่าจะชัดครับถ้าไม่ฉลับไม่โดนใครนะครับ
คือหลักการตรงนี้เนี่ยผู้ตัดสินมีการประชุมกันตั้งแต่ก่อนเริ่มฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นจังหวะ 50-50 ที่จะลุ้นได้ถึงประตูเนี่ยไลน์แมนก็สามารถปล่อยไว้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษเลยครับสารัตแล้วล้มลงไปผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นไม่ได้ว่าอะไรครับ ล้มง่ายไปหน่อยแล้วปล่อยบอลมาได้สวยเอาแล้วครับสุวิทย์ไปพรหมราชในกรอบเขตโทษมีเพื่อนอยู่2คนครับจะเปิดได้หรือเปล่า สุวิทย์พามาเองถึงสุดเส้นหลังแล้วตวัดมาลูกนี้ก็ไปติดแต่ว่าบอลนะเหมือนจะออกไปแล้วครับยังได้ลูกเตะมุมครับขอนแก่นยูไนเต็ด
พยายามจะไม่เสียเตะมุมครับแต่ว่าไม่ทันเลยครับอนาวิน เนี่ยครับดูจังหวะกระชากนะครับสุวิทย์ ความเร็วมีอยู่แล้วครับแต่เปิดมาจังหวะนี้ติดอนาวินนิดหนึ่งครับ
จากในกรอบเขตโทษของตัวเองสวนกลับขึ้นมาไวมากนะครับตรงนี้ของขอนแก่นยูไนเต็ดวิทย์ครับ ผู้ตัดสินยังไม่ให้สัญญาณนะว่าดูข้างในอยู่แล้วเปิดมาเสาแรกได้มง ครับมงให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วครับ
เนี่ยครับเป็นดักลัดโคโบวิ่งหลอกไปก่อนนะครับแล้วเปิดมาโอ้โหมันโล่งเหลือเกินครับเนี่ยสองคนยืน ไม่มีใครประกบครับอดันก็อยู่ข้างหน้าแล้วสอดมาคนเดียวครับเรียบร้อยครับ
คือเหมือนจะมีตัวประกบซึ่งกอดไว้อยู่เลยก็คือวันเฉลิมเนี่ยแหละครับ แต่แค่กอดครับไม่ได้ขึ้นไปกดดันอะไรณรงค์ฤทธิ์เลยครับโหม่งเต็มเต็มศีรษะ
ก็อยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบด้วยนะครับอยู่ข้างหลังครับไม่กล้าทำฟาวล์ครับจังหวะนี้ แล้วมงจะจ่อแบบนั้นไม่เหลือครับ
โอกาสต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสยิงครั้งแรกตรงกรอบครั้งแรกเป็นประตูขึ้นนำเลยนะครับแต่ว่าประจวบขึ้นมาตรงนี้ของอนาวินในกรอบเขตโทษแล้วเปิดมาได้ควายลูกนี้โอ้โหเป็น super save ของจิรวัฒน์วังทพันธ์ครับ โอ้โห แต่ว่าก็เก็บบอลเล่นไม่ได้นะครับสุวิทย์ เมธีเปิดมาให้กับวิลเลนโมต้าออกขวาไปชินวัตรต่อไปเสาไกลได้โมงโดยตาอัวแต่บอลก็ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้จังหวะนี้พยายามหม่งครับแต่ว่ามันหม่งยากครับจังหวะนี้บอลมามันโหนไปนิดนึงครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ จังหวะนี่ครับอนาวินเกี่ยวมาสวยเลยครับหลอกทีนึง โอ้นี่เป็นจังหวะก่อนหน้านะครับที่เปิดมาแล้วไขว้ยิงนะครับของทางด้านตาอัวนะครับโอ้โหแล้วมันตรงตัวพอดีครับ
ใช่ครับ
ถือว่า super save ของจิรวัฒน์นะครับ
คือแม้ว่าจะตรงตัวก็ไม่ง่ายนะครับกับการเซฟลูกนี้ ตากัสโกโบไปต่อมานี้ก็ไม่ตรงเพื่อน <laughs> เขาลื่นไปด้วยเสียตำแหน่งไปเลยครับทางด้านของพารากร เจาะทางขวานั่นแหละครับทางด้านของประจวบเอาแล้วครับเข้าขวาลูกนี้ได้ปั่นเลยครับแต่ว่าบอลข้ามคานออกไปครับลูกยิงของตาอัว
โอ้ถือว่าได้เสียวครับจังหวะนี้ นี่ครับ เป็นจังหวะเปิดเข้ามานะครับตาอัวแตะแล้วปั่นโค้งครับแต่ว่าบอลมันโด่งข้ามคานไปครับลูกนี้กะจะให้ฮุกครับเสียบสามเหลี่ยมแต่ว่าไม่ดีครับ
ตามมาเชียร์ทีมรักนะครับแฟนบอลของประจวบโอ้ต่อส้นมาสวยครับมาแล้วครับสุวิทย์ในกรอบเขตโทษมีเพื่อนอยู่เหมือนกันแต่จะเปิดไปถึงหรือเปล่ามงเช็ดมาตรงนี้ แต่แลบนะครับยังได้อยู่แถว2แล้วลองยิงไกลบอลหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห ลูกยิงของพรากรวอกลางนะครับเก็บตกที่แถว2
โอ้จังหวะนี้เนี่ยพยายามดีดเร็วแล้วนะครับ เป็นจังหวะมงสกัดมาครับ แล้วก็เข้าด้วยขวาครับดีดเลยครับแต่ว่าบอลเฉี่ยวเสาออกไปครับถือว่าได้ลุ้นนะครับกาดีดที่มันไซส์ก้อยครับแต่ว่า มันไม่ตรงกรอบครับ
มีสหรัฐอีกคนหนึ่งซ้ายวิ่งข้ามหลอกมาแล้วอานาวินตักโด่งๆมาตรงนี้แล้วโดนชนครับได้ฟาวล์
จังหวะนี้เป็นตาอัวนะครับที่ไปเสียฟาวล์ครับ
ขอนแก่นทิ้งบอลยาวโอ้โหตรงนี้แม่นด้วยครับพารากรมองไกลแล้วจะต่อมาให้กับอีซันเมโลแต่ว่าก็ยังไรไปอ้าวอีซันเมโลตามไปเก็บได้เอาแล้วครับมีสุวิทย์รอในกรอบเขตโทษอีกคนหนึ่งแต่ว่าเมโลยิงเองโอ้โหบอลเข้าข้างหน้าต่างครับ โอ้โหขอนแก่นไม่ได้ประตูที่2ครับลูกยิงของอิซันเมโล
โอ้ตัดสินใจยิงเองครับจังหวะนี้มีเพื่อนรออยู่ตรงกลางเนี่ยโล่งๆครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกยิงที่เสาแรกนะครับ นี่ดูภาพช้าครับภาพจังหวะนี้ครับโดนฉกไปได้ ยูซันเมโล มองแต่ว่าไม่จ่ายครับแปเสาแรกเลยครับแล้วก็เข้าข้างตะข่ายไปครับ
สรัญยูในเกมกับเมืองทอง ก็เล่นผิดพลาดแล้วก็ทำให้ทีมเสียประตูนะครับโอ้แต่เมื่อสักครู่นี้ก็เกือบไปอีกแล้วตัดกลับมาประจวบ บอลเข้ามาในพื้นที่อันตรายของขอนแก่นแล้วสรัญยูตักไปตรงนี้ก็แรงเกินไปอีกครับเสาไกลไม่มีใคร ได้เล่นอยู่แค่ไม่กี่เกมเท่านั้นแล้วครับมงเช็ดมาสวยอิซันเมโลแย่งมาได้จากสรัญยูแล้วมีล้มไปผู้สินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้แหวกไปได้สวยเลยครับอิซันเมโลแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิน
โอ้โหเนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับ จังหวะเนี่ยมาเนี่ยจังหวะแรกเนี่ยโดนกระชากไปแล้วโอ้นี่เป็นจังหวะ2ครับกลับมาเบียดคืนแล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับไม่สนใจครับ
เล่นสั้นๆกันครับ จะจ่ายแต่ก็ไม่มีช่องเหมือนกัน วิลเลมโมต้าแล้วครับมาให้กับชินวัตรงัดมาให้โมต้าดีลูกนี้แล้วก็ตีเสมอครับ1-1ครับวิลเลนโมต้า
เอาจนได้ครับไปเล่นโมต้าจังหวะนี้ต้องบอกว่าออกมาไม่เจอบอลครับทางฝั่งของ จิรวัฒน์วังทัพพันธ์นะครับแล้วก็โดนกระดกเข้าไปง่ายๆครับ ถือว่าเป็นการเข้าทำที่เด็ดขาดครับโอกาสไม่เยอะแต่ทำได้ครับ นี่ครับ จังหวะ กลางสนามทำชิ่งครับโมต้ามาแล้วกระดกมาลูกนี้โอ้โหวิ่งสวยมากครับกระดกนิ่มๆเข้าไปเลยครับ
มาตัวเปล่าเลยครับไม่มีผู้เล่นขอนแก่นตามมา ณรงค์ฤทธิ์บุญสุขก็ ไม่ได้ตามมาติดนะครับแล้วยิงลูกนี้เหนือชั้นมากครับวิลเลนโมตาประตูที่2ของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ดาวซันโวของทีมจากฤดูกาลที่แล้ว16ประตูฤดูกาลนี้2นัด2ประตูไปแล้วครับวิลเลนโมตา
คือเสียสมาธิแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับโดนลงโทษทันทีครับทางด้านของขอนแก่นครับ
ชินวัตรครับ มองทางซ้ายแต่ว่า ไม่กล้าจ่ายมาที่ตาอัวเบิร์นต่อให้สรัญยูคืนมาให้วิลเลนโมต้าโอ้โหยิงลูกนี้บอลเหินข้ามคานออกไปครับ
โอ้บอลไหลมาเข้าทางครับแล้วก็ได้กดจังหวะนี้ครับแต่ว่าบอลมันโด่งไปครับเนี่ยครับแตะยาวมาแล้วปั่นลูกนี้ครับโด่งข้ามคานครับโอ้เจ้าตัวเสียดายครับวิลเลนโมต้า
มองยาวแล้วเปิดทิ้งไปที่ว่างให้กับรัชพลโอ้ยังสกวาดเล่นทันครับแล้วรัชพลหยอดไปเสาไกลโอ้ไม่ได้โมงแล้วก็ไปทำฟาวล์ครับสารัตวังสุวรรณ
เดี๋ยวต้องดูครับจังหวะน่าจะโดนท่อนแขนหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ โอ้ยศีรษะนะครับแต่ว่าเหมือนไปผลักนิดนึงครับทางด้านของณรงค์ฤทธิ์ครับล้มลงไปไปทีมรักของตัวเองครับวันนี้เล่นในบ้านอ้าวอาดันลูกนี้พลาดเอาหลุดเดียวจังหวะนี้หลอก ไปผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
คือยังไม่เป่าอ่ะเช็คแน่นอนครับ VAR
โอ้แต่นี่ไม่เป่านะครับเดี๋ยวรอเช็คครับอิฟซันเมโลโวยวายเลยครับ
โอ้แต่ดูจากภาพเมื่อสักครู่บอลแตะไปแล้วขวัญชัยรวบตรงนี้เนี่ย อิฟซันเมโลล้มลงไปครับ ผู้เล่นขอนแก่นก็พยายามจะไป กดดันผู้ตัดสินแต่ว่ายังไง VR เช็คอยู่แล้วครับดูอีกทีครับ ก็เดี๋ยวรอ VAR ส่งสัญญาณมาแล้วครับเพราะว่าจากภาพเนี่ยขวัญชัยไม่โดนบอลแล้วก็มือไปรวบที่ขาของอิฟซันเมโลด้วยครับแล้วผู้ตัดสินไปดูเองครับ
นี่ <laughs> มือไปโดนที่ข้อเท้านะครับ แต่ ก็คือเจตนาก็แตะไปแล้วแหละครับคือจะยาวไม่ยาวไม่รู้ครับแต่ว่ามีการสัมผัสจังหวะนี้ก็ต้องเป็นดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับ
จุดโทษครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ครับ
ดูจากภาพแล้วนะเพราะว่า ไม่โดนบอลเลยแล้วก็ไปรวบเข้าที่ข้อเท้าของอิฟซันเมโล
คือลูกนี้โทษใครไม่ได้เลยครับ พลาดเองครับแล้วก็โดนลากไปโซโล่เดี่ยวครับแล้วขวัญชัยโดนใบเหลืองไปด้วยครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ อิฟซันเมโล วิ่งมากดลูกนี้ไม่เหลือครับขึ้นนำ2-1ครับขอนแก่นยูไนเต็ดจากอิฟซันเมโล
นี่ครับต้องบอกว่าเป็นจังหวะความผิดพลาดนำมาซึ่งจุดโทษแล้วอิฟซันเมโลไม่พลาดครับ
แปด้วยซ้ายครับไปทางขวาของขวัญชัยซึ่งก็ไปผิดทางครับ โอ้ถือว่ายิงนิ่งเหมือนกันนะครับ อิฟซันเมโลประตูแรกของเขาในสีเสื้อของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ประตูที่2ของทีมในฤดูกาลนี้แล้วก็ มีโอกาสลุ้นชัยชนะแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรกับเวทีไทยลีกเหมือนกันครับแต่เวลายังเหลืออีกพอสมควรโอ้โหแฟนบอลขอนแก่น ลุ้นเลยครับ วิ่งไปมุมธงครับ ใช้ความใหญ่ครับตรงนี้ของวีรพัฒน์แต่ว่าก็เสียบอลไปครับ แล้วครับประจวบจะมีโอกาสโอ้ไปเล่นยากเองแล้วผู้ตัดสินบอกไม่ต้องลุ้นเลยแล้วครับเป่านกหวีดยาวจบเกมครับขอนแก่นยูไนเต็ดน้องใหม่ครับเปิดบ้านชนะพีทีประจวบไปได้2-1เป็นชัยชนะประวัติศาสตร์ของพวกเขาครับกับการเล่นในเวทีลีกสูงสุดครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็น3แต้มประวัติศาสตร์จริงๆนะครับโดยเกมนี้ครับทางด้านเจ้าถิ่นเนี่ยขึ้นนำไปก่อนนาทีที่38ครับณรงค์ฤทธิ์บุญสุขนะครับ แล้วก็พีทีประจวบเนี่ยมาตีเสมอจากโมต้านะครับในนาทีที่68ก่อนที่ ยิปสันเมโลครับจะมายิงจุดโทษในนาทีที่83นะครับก็ให้เจ้าถิ่นเฉือนเอาชนะไปนะครับ2-1ครับ